คลอดแล้วจ้า ซาร่าโฮเลอร์ คุณแม่ป้ายแดง คลอดลูกคนแรกแล้ว ตั้งชื่อน่ารักมาก ขึ้นแท่นคุณแม่ป้ายแดงอีกคนแล้วค่ะ สำหรับซาร่าโฮเลอร์ หรือซาร่า เอ เอฟ นักร้องนักแสดงสาววัย สามสิบห้า ปี หลังจากที่ไม่นานมานี้ถูกจับตามองมาสักพักใหญ่ค่ะ ว่าใช่คุณแม่ใกล้คลอดอีกคนหรือเปล่า ซึ่งเธอก็ได้ออกมาอัดคลิปเฉลยเองว่ากำลังตั้งท้องลูกคนแรกกับแฟนชาวต่างชาติจริง ท่ามกลางความยินดีและคำอวยพรที่ถูกส่งมาให้อย่างมากมายค่ะ ล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซาร่าได้ออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้งผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว โดยการโพสต์คลิปเกี่ยวกับเรื่องการมีทายาท เรื่องการดูแลตัวเอง ซึ่งหลังจากที่ซาร่าได้โพสต์คลิปดังกล่าวออกไปค่ะ แฟนคลับที่ติดตามก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ร่วมแสดงความยินดี อีกทั้งยังบอกอีกว่ารอคอยที่จะได้เห็นหน้าเจ้าตัวเล็กกันแล้ว ล่าสุดค่ะ เพื่อนสาวของซาร่าได้ออกมาโพสต์ภาพสุดยินดี โดยการมอบของขวัญรับขวัญหลาน ซึ่งในภาพเราจะเห็นทารกตัวน้อยที่มีชื่อว่าไอร่า แต่ก็ยังไม่ได้เปิดเผยค่ะว่าเป็นเพศชายหรือเพศหญิง และเพื่อนของซาร่าก็ได้เขียนแคปชั่นไว้ด้วยว่าของขวัญชิ้นใหญ่ในวันคริสต์มาส Baby Aira Welcome to the world Hashtag Daddy Ash Hashtag Mommy Sarah Drama News ขอแสดงความยินดีกับคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ